ก็ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 4 มิถุนายน 2567 เช้านี้ก็ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ เช้านี้กับผมก็จะนำเรื่องของพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่ม 1 ภาคที่ 1 หน้าที่ 23 ต่อจากคลิปที่แล้ว <coughs> มาให้ท่านทั้งหลายฟังครับว่า ในหน้าที่ 23 นี่ ในเล่มที่ 1 นี่ก็มีข้อความบอกว่า ผู้ใดนำสืบมาและตั้งอยู่แล้วในบุคคล ข้าพเจ้าขอกล่าววิธีนี้แล้วภายหลังจักแสดงเนื้อความปาฐะว่า เตนะ เป็นต้นโดยประการต่างๆ ทำการพรรณนาอรรถแห่งพระวินัย บรรดามาติกาเหล่านั้น คำว่า วุตตัง เยนะ ยถา ยัสมานี้ ท่านอาจารย์กล่าวหมายเอาคำมีอาทิอย่างนี้ก่อนว่า โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ โคนต้นไม้สะเดา <coughs> อันนเรรุยักษ์สิงสถิต ใกล้เมืองเวรัญชาหนึ่ง เพราะคำนี้มิใช่เป็นคำที่กล่าวให้ประจักษ์กับพระองค์เองแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า สอง เพราะฉะนั้น บัณฑิตควรกล่าวตั้งปัญหานั้นดังนี้ว่า คำนี้ใครกล่าวไว้ กล่าวไว้ในกาลไหน เพราะเหตุไรจึงกล่าวไว้ แจ้ว่าคำนี้ท่านพระอุบาลีเถระกล่าวไว้ ก็แลคำนั้นท่านพระอุบาลีเถระกล่าวไว้ในคราวทำปฐมมหาสังคีติ ในคราวทำสังคายนาใหญ่ครั้งแรก อันชื่อว่าปฐมมหาสังคีตินี้ พระธรรมสังคาหกเถระทั้งหลายได้กล่าวแล้วในปัญจสติกสังคีติขันธะกะแม้ก็จริง ถึงอย่างนั้น สาม เพื่อความเป็นผู้ฉลาดในนิทานบัณฑิตควรทราบตามในนี้ แม้ในอรรถกถานี้ แม้ในอรรถกถานี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ หรือเป็นคำที่ท่านกล่าวไว้ในเวลาที่พระพุทธองค์ทรงยังพระชนม์อยู่ ปรารภเหตุปรารภมูลเหตุธรรมปฐมสังคายนา หนึ่งความพิสดารว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่พึ่งแห่งโลก ทรงบำเพ็ญ พุทธกิจ ตั้งแต่ยังทรงพระธรรมจักรให้ เป็นไปเป็นต้นจนถึงโปรด สุภัททปริพาชกแล้วเสด็จปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ธาตุ ในเวลาใกล้รุ่ง ในวันวิสาขปุณณมี ระหว่างต้นสาระทั้งคู่ในสารวัน อันเป็นที่เสด็จประพาสของเจ้ามัลละทั้งหลาย ใกล้กรุงกุสินารา ท่านพระมหากัสสปะผู้เป็น พระสังฆเถระแห่งภิกษุประมาณ 700,000 รูป ซึ่งประชุมกันในสถานที่ปรินิพพานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ระลึกถึงคำที่สุภัททวุฒบรรพชิตกล่าวเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ได้7 วันว่า อย่าเลย ผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่าเศร้าโศกไปเลยท่านทั้งหลายอย่า ร่ำไรไปเลย พวกเราพ้นดีแล้ว จาก พระมหาสมณะพระองค์นั้น ด้วยว่าพวกเราถูกพระมหาสมณะพระองค์นั้น คอยรบกวนห้ามปรามว่านี่สมควรแก่เธอทั้งหลายนี่ไม่สมควรแก่เธอทั้งหลาย ดังนี้ ก็บัดนี้พวกเราจักปรารถนากระทำกรรมใด ก็จักทำกรรมนั้นพวกเราจักไม่ปรารถนากระทำกรรมใดจักไม่กระทำกรรมนั้น สองดังนี้ ดำริอยู่ว่า ข้อที่พวก ปาปะภิกษุ จะพึงเป็นผู้สำคัญเสียว่า ปาพจน์มีพระศาสดาล่วงไปแล้วดังนี้ ได้พรรคพวกแล้วพึงยังพระสัทธรรมให้อันตรธานได้ไม่นาน เลย เรื่องนี้เป็นฐานะที่ มีได้แน่ ความจริงพระวินัยยังตั้งอยู่ตราบใดปาพจน์ยังมีพระศาสดาไม่ล่วงไปแล้วตราบนั้น ข้อนี้สมด้วยพระตรัสพระดำรัสที่พระผู้มี พระภาค มีพระดำรัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า อานนท์ ธรรมวินัย ใดอันเราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งราตรีหนึ่ง ดังนี้ อย่ากระนั้นเลย เราพึงสังคายนาพระธรรมและพระวินัย ซึ่งจะเป็นวิธีที่พระศาสนานี้จะพึงดำรงมั่นตั้งอยู่สิ้นกาลนาน อันหนึ่ง โดยเหตุที่เราเป็นผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า กัสสปะ เธอจักทรงผ้าบังสุกุลอันทำด้วยปานของเรา ซึ่งเราใช้นุ่งห่มแล้วหรือ ดังนี้ และทรงอนุเคราะห์ด้วยสาธารณปริโภคในจีวร และด้วยการทรงยกย่องไว้เทียบเทียมพระองค์ในอุตริมนุสธรรม มีอนุปุพพวิหารเก้า และอภิญญาหกเป็นประเภท โดยในมีอาทิอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจำนงอยู่เพียงใด เราสงัดแล้วจากกามทั้งหลาย เราสงัดแล้วจากกามทั้งหลายเทียว ย่อมเข้าถึงพร้อมซึ่งปฐมฌาน อยู่ได้เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย แม้กัสสปะจำนงอยู่เพียงใด เธอสงัดจากกามทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงพร้อมซึ่งปฐมฌานอยู่ได้เพียงนั้นเหมือนกัน ดังนี้ ความเป็นผู้ไม่มีหนี้อย่างอื่นอะไรจะมีแก่เรานั้นได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเราว่า กัสสปะนี้จักเป็นผู้ดำรงวงพระสัทธรรมของเรา ดังนี้แล้ว ทรงอนุเคราะห์ด้วยอาสาธารณานุเคราะห์นี้ดุจพระราชาทรงทราบพระราชโอรสผู้จะดำรงวงศ์สกุลของพระองค์แล้ว ทรงอนุเคราะห์ด้วยการทรงมอบเกราะของพระองค์และพระอิสริยศนั้นฉะนั้นมิใช่หรือ ดังนี้จึงยังความอุตสาหะให้เกิดแก่ภิกษุทั้งหลายเพื่อสังคายนาพระธรรมวินัย เหมือนอย่างที่พระธรรมสังคายนา สังคาหกาจารย์กล่าวไว้ว่า ครั้นนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะได้เตือนภิกษุทั้งหลายว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย สมัยหนึ่งเราพร้อมด้วย ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณภิกษุ 500 รูปเดินทางไกลจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินารา ดังนี้เป็นต้น สุภัททะ กันทั้งปวงผู้ศึกษาพึงทราบโดยพิสดาร เบื้องหน้าแต่นั้นท่านพระมหากัสสปะได้กล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลาย เอาเถิดเราทั้งหลายจะสังคายนาพระธรรมและพระวินัยกัน เพราะว่าในการเบื้องหน้า อาธรรมจะรุ่งเรืองธรรมจะถูกขัดขวาง อวินัยจะรุ่งเรือง วินัยจะถูกขัดขวาง ในการภายหน้าพวกอธรรมวาทีจะมีกำลัง พวกธรรมวาทีจะหย่อนกำลัง พวกอวินัยวาทีจะมีกำลัง พวกวินัยวาทีจะหย่อนกำลัง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายได้เรียนท่านว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นขอพระเถระโปรดคัดเลือกภิกษุทั้งหลายเถิด ต่อไปพระมหากัสสปะคัดเลือกภิกษุ 499 รูป พระเถระเว้นภิกษุผู้เป็นปุถุชน พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระขีณาสพ สุขวิปัสสกะ ผู้ทรงพระปริยัติคือณวังคสัตถุศาสตร์ ทั้งสิ้นเสียจำนวนหลายร้อยและหลายพัน เลือกเอาเฉพาะพระภิกษุขีณาสพเท่านั้น มีจำนวน 499 รูป ผู้ทรงไว้ซึ่งประเภทแห่งสัพพปริยัติ คือพระไตรปิฎก ได้บรรลุปฏิสัมภิทามีอานุภาพมากแตกฉานในไตรวิชาเป็นต้น ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกขึ้นสู่เอกทัคคะโดยมาก ผู้ซึ่งพระธรรมสังคาหกาจารย์เนี่ยหมายถึงจึงกล่าวคำนี้ว่า ครั้งนั้นแลท่านพระมหากัสสปะได้คัดเลือกพระอรหันต์ 499 รูป ดังนี้เป็นต้น ทำสังคายนาจะเว้นพระอานนท์ไม่ได้ ถามว่าก็พระเถระทำให้หย่อนอยู่หนึ่งรูปเพื่อใคร แจ้ว่าเพื่อให้โอกาสแก่ท่านพระอานนท์เถระจริงอยู่ การสังคายนาธรรมไม่อาจทำทั้งร่วม ทั้งแยก จากท่านพระอานนท์นั้นได้ เพราะท่านพระอานนท์นั้นยังเป็นพระเสขะ มีกิจจำต้องทำอยู่ ฉะนั้น จึงไม่อาจทำร่วมกับท่านได้ แต่เพราะวังคสัตถุศาสตร์มี สุตตะไคยะเป็นต้นอะไรอะไรที่พระทศพลแสดงแล้วชื่อว่า ท่านไม่ได้รับ เพราะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มี เพราะฉะนั้นจึง ไม่อาจจะเว้นท่านได้ ถามว่าถ้าเมื่อไม่อาจทำอย่างนั้นได้ ถึงแม้ท่านยังเป็นพระเสขะอยู่ พระเถระควรเลือกเพราะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่การ สังคายนาพระธรรม เมื่อมีความจำเป็นต้องเลือกอย่างนั้นเพราะเหตุไรพระเถระจึงไม่เลือกท่าน แก้ว่า เพราะจะเว้นคำ ค่อนขอดของผู้อื่น ความจริงพระเถระเป็นผู้คุ้นเคย ในท่านพระอานนท์อย่างยิ่งยวดนะ จริงอย่างนั้น แม้เมื่อ ศีรษะงอกแล้วท่านพระมหากัสสปะก็ยังเรียนท่านพระอานนท์นั้นโดยใช้ กุมารกวาทะ ว่า เด็กคนนี้ไม่รู้จักประมาณเสียเลยดังนี้ อันหนึ่งท่านพระอานนท์นี้ประสูติในศากยสกุล เป็นพระ ภาดาของพระตถาคตเป็นโอรสของพระเจ้าอา จริงอยู่ ภิกษุทั้งหลายจะสำคัญในพระมหากัสสปะ เถระนั้นเหมือน ถึงฉันทาคติ จะพึงกล่าวค่อนขอดว่าพระเถระเว้นภิกษุทั้งหลาย ผู้ได้บรรลุปฏิสัมภิทาเป็นอาเสขะเสีย เป็นอันมาก ได้เลือกเอาพระอานนท์ผู้บรรลุ ปฏิสัมภิทาเป็นเสขะ พระเถระเมื่อจะเว้นคำค่อนขอดของผู้อื่นนั้นเสีย คิดว่าการสังคายนาไม่อาจทำโดยเว้นพระอานนท์ เราจะรับพระอานนท์เข้าด้วย ตามอนุมัติของภิกษุทั้งหลายเท่านั้น จึงไม่ได้เลือกพระอานนท์ นั้นเข้าด้วย วงเล็บภิกษุทั้งหลายขอให้เลือกพระอานนท์ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายจึงพากันวิงวอนพระเถระเพื่อต้องการให้เลือกพระอานนท์เสียเองทีเดียว เหมือนอย่างที่พระโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าพวกภิกษุได้กล่าวคำนี้กับท่าน พระมหากัสสปะว่า ท่านผู้เจริญถึงท่านอานนท์นี้ จะยังเป็นเสขะ เป็นผู้ไม่ควรถึงความลำเอียงเพราะความรัก ความชัง ความหลง ความกลัวก็จริง ถึงกระนั้นธรรมวินัยที่ท่านได้เล่าเรียนในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีมาก ท่านผู้เจริญ ถ้ากระนั้นขอพระเถระโปรดเลือกพระอานนท์เข้าด้วยเถิด ครั้งนั้นแล ท่านพระมหากัสสปะจึงได้เลือกท่านอานนท์เข้าด้วย รวมกับท่านนั้นที่ท่านพระมหากัสสปะเลือกตามอนุมัติของภิกษุทั้งหลาย จึงเป็นพระเถระ 500 รูปด้วยประการฉะนี้ อันนี้คือเรื่องของพระอานนท์ที่ได้กล่าวมา เดี๋ยวก็มาฟังต่อในคลิปต่อไป ในคลิปที่ 2 ก็ขอเจริญพร อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะโยม เพื่อเป็นกำลังใจให้พระครับ เจริญพร